สวัสดีครับสำหรับวันนี้ทางสวนธนภัทรสกลนครนะครับทำการแยกหน่อ โคโลคาเซียไวท์ลาวา อีก2ต้นนะครับ ชุดนี้จัดส่งไปที่จังหวัดหนองคายนะครับ กำลังสวยนะครับชุดนี้ ต้นแม่ก็ยังไม่เต็มฟอร์มดีนะครับคือยังไม่มีสีแดงสีอมชมพูนะครับ ยังไม่มีไหลตามใบก็จะมีบางใบแล้วนะครับน่าจะเริ่มออกแล้ว เมื่อวานก็แยกหน่อใหญ่ไป1ต้นนะครับ จะติด หน่อเล็กๆ2หน่อก็หน่อที่ค่อนข้างใหญ่แล้วเมื่อวานนะครับ ส่วนอันนี้ก็มีเป็นเขี้ยวเนาะต้องเรียกว่าเป็นลักษณะเขี้ยว ติดมาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นไซส์เล็กนะครับประมาณ40เซนได้นะครับ